สวัสดีค่ะ ช่อง Kids Snook มาแล้ว จากตอนนั้นนะคะทุกคนที่เราสั่งไปซื้อกล่องสุ่มมานะคะ กล่องละ 5 บาทนะคะตอนนี้เราไปซื้อกล่องสุ่มมาใหม่แล้วนะคะทุกคนนี่ แต่ว่าไม่ใช่ของพิมรี่พายนะคะทุกคนแต่เราก็จะมา แกะกันนะคะ ไม่ใช่ของพิมรี่พายนะ มาแต่จะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไม่ใช่ของพิมรี่พายนะทุกคนเป็นของร้านอื่นนะ เดี๋ยว ไปเลย กล่องเล็กนะแม่ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรก่อน เคยกินแล้วอันเนี้ย แต่ก็คือมีอันนี้นะคะ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็เป็นขนมชิ้นเล็กมากมาย แต่คือติดใจกับอันนี้ มันคืออะไร อันนี้เคยกินแล้วนะทุกคน ชอบมากอันนี้รสอะไร อะไรไม่รู้มาจะมาลองชิมกันนะ ของพี่
143 บาทหนูว่ามันคุ้มไหมอะ
ไม่ สำหรับหนูนะ ไม่รู้เป็นรส
เฮ้ยพื้นโต๊ะสกปรกหรือเปล่า
นี่เป็นถั่วอ่ะ อร่อย
ในกล่องนั้นมีอะไรแกะด้วยนะ
เหรอ เป็นขนมนะก็พี่อยากกินดู <laughs> เอามาด้วย เป็นขนมอันนี้นะคะ มีอีก กล่องสุ่มอาจจะไม่ได้เหมือนเขานะคะเราจะเน้นของกิน ไว้ นี่ เราจะมาลองชิมกัน ว่ารสชาติเป็นไง จากที่ดูแล้วเนี่ยจะเป็นคุกกี้
เอานี่ออกเอากล่องออกเอากล่องออก
จากที่ดูนะทุกคนด้านในจะเป็นแน่นอนจะเป็นคุกกี้ ด้านในจะมีไส้เป็น รสสับปะรดนะ คิดว่า
อะไร
มันเหม็นอะ
ไม่อร่อยเหรอ
ใช่ มันมีกลิ่นชื้นกลิ่นอะไรเต็มเลย ชอบมา ตอนที่อันนี้เลยค่ะ ติดฟันเลยติดปากเลยอ่ะ เรามาลองชิม แบบนี้นะคะ มันคือ อะไรไม่รู้ จะมีเป็นรสชาเขียว ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเป็นโจเขียวนะคะแล้วก็ รสสตรอเบอรี่ รสช็อกโกแลตนะคะจะมีอยู่3รสนะอาจจะมาลองชิมรส นี่มีรสบลูเบอรี่ด้วยเอ้ยมีรสมันเผือกนะ มันสีชมพูอ่ะนี่ กลิ่นสตรอเบอรี่แรงมากหอมมาก เดี๋ยวต้องการหน่อย
อะไรมันเป็นยังไง
ไม่อร่อยสักอันเลย
ฮะ ทำไมทำหน้าตาอย่างนั้น
มันแบบ <coughs> กรอบๆใช่ไหมแต่ว่า กลิ่นมันก็คล้ายๆกันเลยอ่ะ คือสรุปไม่ชอบสักอันเลยชอบแต่อันนี้
สรุปว่าไม่คุ้ม
<laughs> ไม่คมอ่ะเดี๋ยวลองให้คุณแม่
กล่อง กล่องสุ่มอ่ะมัน99 บาทแล้วก็ค่าส่งด้วยอะไรด้วยคือทั้งหมด143
อ่ะ
บาท
อาจจะลองให้แม่ชิม
ไม่เอาสรุปว่าไม่คุ้มไม่โอเค
ไม่โอเค
เป็นกล่องสุ่มขนมที่สั่งมาจากลาซาด้านะคะ
แต่ว่าไม่ใช่ของพิมรี่พายนะคะ
โอ้โห
ของพิมรี่พายแพงมากอันนี้อร่อยสุด <laughs> อันนี้ซื้อที่อันนี้ก็ได้
อร่อยสุด เฮ้ยบอกว่าพื้นโต๊ะมันไม่ได้เช็ดหรือเปล่าเลยนะ
หนูชอบหั่นดูดิเห็นไหมด้านในมันจะมีเม็ดอัลมอนด์อยู่ด้านในนะคะชอบมาก
งั้นเดี๋ยวเราไปแล้วนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย